พัน
ปล่อยสาปลา
ปล่อยเขากิมไง
นี่ปล่อยลงหม้อเลย
ปล่อยลงหม้อ
ปล่อยลงหม้อ
รุ่นนี้ผัดเผ็ด
อะไรนะว่าไง
ปล่อยลงหม้อ
ไม่รู้อะอันนี้ว่าไงปล่อยไหน
ผัดเผ็ดอย่างเดียว
อันนี้ปล่อยไหน
ผัดเผ็ด
โอ้โห ไอ้มติลงคะแนนนี่แบบไปทางเดียวกันเลยเว้ย
ของอร่อยเลยนะ
ฝนตก
มติลงคะแนนไปทางเดียวกันเลยเนี่ย
ฝนตกนะ
ภาพ
ตะภาพกูตัวใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่กว่ากระเป๋งอีกอะกระเป๋งเอามาใส่ไม่ได้อะ
เรียบร้อยอ่ะได้หลายหม้อเลย
เดี๋ยวไปปล่อยเดี๋ยวไปปล่อยเดี๋ยวปล่อยครับ ปล่อยไหนแล้วปล่อยลงหม้อนี่แหละเฮ้ย
ผัดเผ็ด
ตัวใหญ่มาก
เฮ้ยตายบอกผัดเผ็ดเลย
มีเสียงอะเสียงเดียวอะ
เสียงเดียวเลยอะ
อย่าให้ปลาอีทรู้นะปลาอีทซื้อไปปล่อยหายเฮ้ยบอกปลาอีทบอกอ่ะ
ลงไลน์ไปแล้ว
อ้าว
2,500แล้วเนี่ย
เฮ้ยบอกปลาอีท5,000นะ
โคตรใหญ่เลย
อ้าวมันส่งไปวะ
เฮ้ย
ลูกไปลูกไปวิดีโอไม่ไป
นี่เดี๋ยวดูดิเวลาเชงเลนน่ะไม่ใช่ดูเดียวลูกนี่
มันอยู่ในคลองแล้วกู
เออแม่น้ำมันไม่เคยแห้ง
มันต้องมีคู่เนาะ
นี่
อืม
ปลาไอ้โดนี่ดูนี่ไอ้โดลูกไอ้ลูกดูนี่เมื่อคืนกู
ออกนอกบ่อเก่า
เลย
เมื่อคืนที่หนึ่งกูขึ้นมาดูเครื่องกูตัวดำปื้นเลยกระโดด
ได้เก็บรองเท้ายังเนี่ย
ไฟ หัวไฟส่ง
เท้าใครเนี่ย
ไฟมันส่งไปในซาแล้วมันนึกว่าไฟย้อนมันโดดขึ้นมากูนึกว่าผีหลอก
ภาพ
ไม่รอดแน่
15 โลได้มั้ง
น่าจะได้
ก๊อฟยกไหมยกไหม
ทำไมไอ้โด
ยกไหมระวังอะระวังมือ
แล้วมีลูกคอกด้วย
โอ้โหถ่ายรูปเลยโอ้โหเออตั้งอะตั้งไว้ตั้งยกตั้งอะเออ
ไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ก็อยู่ใกล้
ไอ้เหี้ย
ตัวแม่งเท่าเด็ก
พอกันเลยเนี่ยตัวพอกันเลย
ตัว
ตัวพอผมเนี่ย
บอยไปไหนอ่ะ
ครับผมปล่อยเลย
ปล่อยแล้ว
เฮ้ยมีเป็นสิบนะไม่มีตัวเดียวเดี๋ยวดูดิยก
เอาไปปล่อยนั่นเขากิ้มอ่ะ
เออเฮ้ยปล่อยเขากี้มาออก ไปปล่อยที่อื่นบ้างดีกว่าจริงก็เพื่อนกูอ่ะคุยกันนะเพื่อนกูอ่ะมันอยู่ข้างล่างเขากิม เวลาฝนตกมานะบอกในสวนมันเดินหัวดำหมด
ไม่รู้อะแล้วแต่ตัดสินใจเองแล้วไม่เอาขอความคิดกัน
เฮ้ย
จะทำไงก็
ถ้าปล่อยทุ่งเชยมันก็ออกน้ำมันก่อน
ไม่เคยไม่ได้อะ
นะ
จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เลย
แขน
แค่
แขนผมยังยาวไม่สุดมันอะ
กูว่าแกงดีกว่าผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดดีกว่า
เฮ้ยถามที่ดีอ่ะถามลูกผีไปปล่อยไหน
โอ้ถ้าถามลูกพี่ก็ไม่ต้องแล้ว ปล่อยอย่างเดียว
ปล่อยอย่างเดียว
ใช่
เฮ้ยไม่ต้องถามหรอกหารกันตบเอาไปร้านอีอะบอกพาทีทีมอะ
อาจารย์
ไม่มันอย่างนี้กูจะบอกนะ
โคตรใหญ่เลยครับกู
มันไม่ได้มีตัวเดียว มีเป็นสิบเดี๋ยวดูเดี๋ยวเจออีก